เอาเลยไอ้เวนกูบอกกูทำอะไรแป๊บนึง แม่งรีบชิบหายเลยเมื่อกี้เอาไม่กูดิ สวยเอาไม่กู เอาไม่กูอย่าหิวของ
วัวมาลีขี้ฟัน
คนเซตสวยเลยเฮียเอ้ยมาไอ้เฮียเก็บของก่อน
จ้าคุณยาเขียวก็พอละ กูยาเขียว66อันในชาติ
โอ้โหเฮียมันเอากูได้เอ้ากูไม่ได้ยาเขียวเดี๋ยว มึงเก็บยาเขียวกูไปเหรอ
ไม่รู้
เอามึงเก็บยาเขียวกูไปด้วยไอ้เวน
โอเค
เฮ้ยขอยาเขียวแบ่งหน่อยดิ
ไอ้เฮียก็ว่าอยู่แม่งทำไมกูไม่ได้ยาเขียวเลย กูเพิ่งใช้ไป2 อันเอง เอายาเขียวมาครึ่งหนึ่งเหรอเพื่อน
ไม่ครับเขาค้างไปแล้ว
โคตรเหี้ยเลยสัตว์เก็บยาเขียวหมดเลย พยาแคมป์ก่อนรอบนี้
ต้องมีคนต้องมา
เหมือนเดิมนะ เอาตัวเหมือนพวกเราก่อนก็ได้เอาเหมือนตัวเหมือนพวกเราก่อนก็ได้
โอโจ้ด้วย
เจ้ากับแตกแล้ว
ง่วงหรือไงครับ
แตกหนึ่ง เอาดิเอาดิ
พูดอยู่เป็น
เข้าหัวแล้ว เข้าหัวอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ตายได้วะเก็บของแล้วพวกมันเกิดแล้ว
แม็กบุรีเฮีย
โอ้ยเหี้ยแม่งอุตส่าห์ยิงเข้าหัวไปแล้ว
เฮ้ามันด่ากูเฉยเลยเฮีย
ใช่ใครด่าวะ
เมื่อกี้เข้าไปกูจะไม่ได้ยิงใครเลย
ไม่รู้ไอ้เฮียเนี่ย แต่กูไปสองมันด่ากูต้น
ใช่เหรอ
กูปั๊มยาไป3 ที
กูไม่ได้ปั๊มกูปั๊มไปทีเดียว ไปเขา ไอ้เชี่ยนี่โหดด้วยเหี้ย2-2ได้มา2เซตละตอนนี้ มาเลยเอาตัวเดิมก่อนนะ ไอ้เหี้ยกระแตก จุ๊กจุ๊กกูบังให้กูบังให้
ลูกแอนโง่
แตกสวย
เอามัน
ไปเดียว
อะไรดิ เข้าหัวแล้ว เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ด
เดียว
กินไก่
เดียว
สวยเปิดเซต
อร่อยจังโว้ย
สัตว์กูน่าไม่ตายแล้วเอ้ยเดี๋ยวเขียวกูไอเวนเดี๋ยวเขียวกู
หัวเก็บหัวดิ
<laughs> เดี๋ยวเขียวเอามาตัวมาตัวมาตัวกับปืนรู้
เอามาเซตหนึ่ง
เดี๋ยวเขียวมาเดี๋ยวเขียว <laughs> ได้ไปกี่อันเดี๋ยวเขียวอะ
20
เพื่อนกูไม่เล่น2-2ไม่เป็นไอ้เหี้ยเมื่อกี้เพื่อนกูตายมันดิดไปเลยมันเล่นแต่1-1ไม่1-1ก็เซิร์ฟฟาร์มอะที่เล่นด้วยกันอยู่ เพิ่งขายไป8เซตตอนนี้ได้กลับมาแล้ว4เซต เอ้ยมีตัวแลกปืนได้ไหมตัวแลกปืนได้ไหมโล โลมีตัวแลกปืนเหรอมีใครแลกเปล่าวะ
เออใจเย็นดิเชี่ย
ฮะ ใครจะอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนใครจะอยู่ไหนกันแน่ ดูน้ำวิ่งด้วยน้ำวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งเยอะไปละ เอาเลย กูกับแตก
หน้าสะบัดไปเด้
สวย
เม็ดเดียว เม็ดเดียวแตกไอ้เหี้ยคนละเซตเหมือนเดิม <laughs> มันดิดแล้วไอ้เหี้ยหมดของแล้วมั้ง
ไม่ได้โง่จังวะไอ้เฮีย
<laughs> หมดของแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขียวขอหน่อยสัตว์มึงเก็บรอบแรกไปกูขอเดี๋ยวเขียวหน่อยได้เมื่อกี้
อะกูคืนไปแล้วรอบนึง
ไม่นี่รอบสองไอ้นี่อีกรอบไอ้รอบแรกไอ้ที่มึงเก็บไปอ่ะ
โอ้มี20อันเองอันเนี้ย
ขอหน่อยเร็ว
ตอนนี้มันเอามา20อันเอง
ๆฮะเฮ้ยมึงมีปืนเกินไหมเอาตัวแรกปืนหน่อยดิ
ไม่มีหรอกครบเซ็ต
ครบเซตเลยวะ ไอ้เหี้ยมีตัวเกินอะ
มีหัวเกิน
มีหัว6ตัว7ปืน5
มี15หัว16ตัวปืน15
โอ้โห เออมันไม่ไหวกับเราแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยดิ้นหมดเลยเฮ้ยหาสองซ้าคนหา2-2ไหม
ดีไปละดีละ อย่าเลย
ทำไมวะสัตว์เอ้ยมันเสียหมดเลยสัตว์ซื้อกูไป8เซตไอ้เหี้ยเสียหมด ปั้นเลยหลายปั้น
1-1